สวัสดีครับข่าวสั้นวันนี้นะฮะไม่ใช่วันนี้หรอกข่าวสั้นของที่ผ่านๆมาแล้วก็ไม่กี่วันมานี้นะครับ มีเรื่องให้ตื่นเต้นกันอีกแล้วนะจ๊ะเอาอันนี้เป็นไปที่ข่าวเก่าก่อนนะฮะก็คือ Fig Light Standard Ultimate คุกะนะฮะที่มันก็มีภาพออกมาให้เราเห็นกันประมาณเท่าไหร่น่าจะ2อาทิตย์แล้วมั้ง ก็มีทั้งรูปตัวโชว์แล้วก็รูปงานจริงมาให้ดูแล้วนะฮะซึ่งตอนที่เราเห็นรูปตัวโชว์เนี่ยในงานแสดงเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ทรงมันก็ยังมีความแปลกๆอยู่อีกนิดนึงนะฮะมีความแปลกๆอยู่นะแล้วก็ที่เป็นข้อถกเถียงกันก็คือไอ้ลายสีเทาที่มันไหลอยู่ตามตัวตรงเกาะส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะเขาจะให้มายังไงหนอเขาจะแบ่ง part มาให้หรือว่าต้องเป็นสติ๊กเกอร์หรือว่าต้อง paint เองนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันเล็กขนาดเนี้ยมันน่าจะแบ่ง part ยากนะฮะก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่าแต่ทีนี้ พอเราดูที่ตัวโชว์ชัดๆนะฮะดูตรงนี้นะครับนะฮะเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยตรงที่วงไว้ให้ดูนะฮะนั่นก็คือตรง สีเทาเราจะเห็นว่ามันมีทั้งแบบเข้มและแบบบางนะซึ่งไอ้ลักษณะเนี้ยน่าจะเป็น paint นะฮะเพราะว่ามันจะมีแบบ ระหว่างที่ลากไปแล้วแบบเส้นมันบางนะพอมาลากต่อแล้วมันไม่ทับกันสนิทอ่ะ มันก็จะเห็นมีแหว่งๆเนี้ยอันเนี้ยก็เลยเดาว่าน่าจะเป็น paint นะฮะเพราะสติกเกอร์เนี่ยน่าจะเห็นขอบบ้างนะแต่เราไม่รู้ว่าของจริงเขาใช้สติกเกอร์ไหมนะแต่ว่าสำหรับไอ้ตัวโชว์เนี่ยเดาว่า paint นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะให้มาก็น่าจะเป็นสติกเกอร์มากกว่าการแบ่ง part นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ทีนี้เราก็เลยไปสังเกตไอ้ภาพโปรโมทแบบชัดๆด้วยว่ายังไงซิพอไปดูภาพโปรโมทเนี่ยโอ้โหภาพโปรโมทนะดูทรงมันสวยกว่าตัวโชว์เยอะเลยนะฮะ แบบจับทงจับท่าอะไรมาแบบดูดีเลยนะทีนี้ถ้าเราลองสังเกตที่ภาพโปรโมทเนี่ย ซึ่งเขาก็จะทำสไตล์ต่อดิบมาให้ดูนะฮะถ้าเราสังเกตที่เกาะที่เป็น part สีดำเราจะเห็นว่ามันมีเส้นนูนๆนะ ซึ่งมันก็เป็นสีดำมาเว้ย มันก็เป็นสีดำมามันก็แบบคือทั้งตัวเนี่ยมันคือแค่ดำกับทองเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็น่าจะ บอกได้แล้วว่าไม่มีการแบ่ง part สีเทามาอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีแบ่ง part สีเทาแน่นอนถ้าจะใจดีสุดๆก็น่าจะให้เป็นสติกเกอร์มาแปะนะครับแต่ก็เดาว่าถ้า ไม่อยากแปะสติกเกอร์ก็น่าจะต้องแต้มเอานะก็ใช้พลังงานสายตาน่าดูชมเหมือนกันนะฮะสำหรับ Fig Light Standard Ultimate คุกะนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าผมก็ต้องจัดแล้วนะเพราะว่าผมขาย Figuarts ไว้แล้วนะครับก็ไม่มีนะฮะตัวนี้ก็ต้องจัดแน่นอนถึงแม้ว่ารู้สึกว่าทรงมันยังมีความตะขิดตะขวงอยู่นะ คือถ้ายืนเฉยๆนะแต่เนี่ยจากภาพโปรโมทมาจากโหจัดท่าแบบว่ามันดูดีมากเลย อ่ะทีนี้มาถึงข่าวเด่นประจำวันนี้คลิปนี้นะฮะนั่นก็คือสมหวังกันแล้วนะครับสำหรับใครที่รอลุ้นว่า ไอ้ Figuarts รุ่นกล่อง iPhone หรือว่าไอ้รุ่น
SH フィギュアーツ shinkocchou seihou。
เนี่ยมัน อีก 2 เบอร์จะเป็นอะไรนะครับเบอร์ 99 ปล่อยออกภาพออกมาแล้วนั่นก็คือ Kamen Rider X นะครับผมโอ้โหสมหวังกันละจ้ะโอ้โหรู้สึกดีใจมากนะฮะสมความภาคภูมิสมการรอคอยนะครับที่แบบว่าคาดว่ามันต้องมีโชวะสักตัวแล้ววะแล้วก็ถ้าจะออกก็น่าจะเป็น X เนาะก็ X จริงๆนะฮะก็ X จริงๆสมหวังกันละจ้ะนะทีเนี้ยก็เดาว่าน่าจะไล่เรียงแล้วมั้งเพราะว่ามันออก 1 2 3 4 5 6 มาแล้วตัวต่อไปถ้าจะออกในปีหน้าก็น่าจะต้องเป็น Stronger หรือเปล่านะฮะทีนี้เรามาดู X กันนะครับหลังจากที่เห็นโชว์ในงานไปแล้วก็เป็นปีแล้วเหมือนกันนะฮะ ผ้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเดี๋ยวนี้เขาทำผ้าพันคอเป็นผ้าเลยเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นผ้าเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นผ้าเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยผ้าของ X เนี่ยมันก็จะแบบ วิสมาลากว่าชาวบ้านเขาหน่อยเพราะว่ามันจะมีไอ้แถบสีเหลืองเนาะแล้วก็มีไอ้ลายคาดตัว X เนี่ยนะฮะมันก็จะแบบนะดูดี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 แล้วก็ยิ่งเป็นไอ้รุ่นกล่อง iPhone หรือว่าไอ้รุ่น
SH フィギュアーツ shinkocchou seihou。
อันเนี้ยมันก็ยิ่งแบบทำให้มันรู้สึกสมจริงมากขึ้นนะฮะอาวุธเองก็ให้มาแบบครบนะฮะให้มาครบเยอะมากนะฮะให้ดูแอคเลยนะนี่อันนี้นี่ชอบมากเป็นการส่วนตัวแบบว่าเจโดต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวันเนี้ยนะโอ้ดูท่ามาแล้วก่อน ไอเชือกเนี่ยที่มันตีโค้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาใช้ลวดหรือเปล่าถ้าใช้ลวดมันก็คงทำทรงนี้ได้นะแบบไม่ต้องใช้ stand ช่วยนะฮะแต่ว่าไอการยืนแอคท่าแบบนี้นี่แบบ เดี๋ยวถ้าได้มาก่อนนะเดี๋ยวจะลองมาจัดท่านี้ดูเลยว่าเอ้ยมึงทำได้ขนาดนี้จริงๆเลยเหรอวะ ก็ สมกับการรอคอยสักทีหนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่รอ Figuarts ของตัวโชวะออกมานะครับก็ ในที่สุดนะฮะในที่สุดนะครับพี่น้องมันก็จะได้จริงๆสักทีหนึ่งและก็แน่นอนนะครับก็สำหรับ body รุ่นแรกของผมเองก็คิดว่าน่าจะได้เวลาลงขาย <laughs> กลับไปลงโต้อีกเหมือนกันนะฮะ สำหรับตัวนี้เป็นสินค้า P Bandai อีกแล้วนะก็เหมือนกับ V3 แล้วก็ Riderman นะอันนี้ก็เป็น P Bandai อีกนะครับราคา 9,900 เยนนะฮะอันนี้คือรวมภาษีแล้วนะสินค้าจัดส่งเดือน 10 เดือนตุลาปี 2024 นะบ้านเราก็ถ้าไม่ได้เล่นไปปลายเดือน 10 ก็น่าจะต้นเดือน 11 ประมาณนั้นนะ ที่คาดกันไว้ว่าไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่นะช่วงนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าก็ค่อนข้างต่อเนื่องแต่ถ้ามันจะเป็นปีละตัวจริงๆนี่เราก็ เหมือนกันนะ ก็อ่ะไม่เป็นไรออกมาอย่างน้อยๆก็ เหลืออีกเท่าไหร่ Stronger Sky Rider Super One แล้วก็ Seacross มันก็จะปิด ไปถึง Black เฉยๆนะก็จะปิดได้ถึงนั่นแต่จะเอาถึงโอ้แล้วเหลืออะไรอ่ะเนี่ยเหลือ Black RX ต่ออีกชิ้น ZOJ ก็ ขอให้ พวกเรายังมีอายุยืนยาวไปจนถึงวันที่มันครบโชวะนะครับผมอ่ะและนี่ก็เป็น ข่าวสั้นด่วนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผม ดีใจกับคนที่เก็บสายโชวะนะฮะที่มันยอมออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม ทีนี้ก็รอลุ้นกันแล้วจ้ะว่าตัวที่100จะเป็นตัวอะไรนะฮะมันจะสมกับความเป็นเลข100หรือไม่นะครับ ไปรอดูกันต่อ